เรียงร้อยหอยคามฉาก
มันชัดเกินไปไหมเนี่ย ตรงเงามันชัดอยู่
การแสดง
ลำโพงเท่าไหร่
นาฏศิลป์ของเรานะคะ เกี่ยวกับผ้าคามของเรา
เท่าไหร่ลำโพง
นี่เป็นกระสวยทอผ้านะคะ
เจ็ดร้อยเจ็ดพันห้าสิบ
กระสวยทอผ้าหล่อนะคะหล่อ
อยากได้ไหม
นะคะ ตัวนี้ก็หลา ข้างล่างนี้จะเป็นหลานะคะ
เล็กก็แพงเล็กเล็กแค่นี้สามพันเก้า
ฝั่งนี้จะเป็นอักนะคะ เป็นอักนะคะ สวยงาม
อยากได้อยู่ เอาไว้ฟัง
คือท้องฟ้าสวยงามโอ้คุณครูพัชรินนะคะ
ตื่นขึ้นมาเช้าเช้าอากาศ
ดูฝีมือการ
ได้
ระบายสีของคุณครูพัชรินนะคะคุณครูสาวคนสวย
ก็มันไม่มาแชร์เหรอ
ผู้สาวค่ะ
อ่าครูสอนนาฏศิลป์นะคะแต่คนนี้นะคะฝีมือการวาดของคุณครูคนสวยค่ะ
สวยมากๆค่ะ มากนะคะ
อะไร
สวยทุกวัน
สวยทุกวันค่ะมาสวย
สวยที่สุดเลย
สวยทุกวันค่ะ มาโรงเรียนสวย <laughs> อ่า
มาโรงเรียนก็สวยนะคะ
อ่า ผ้าคามของเรานะคะมีเอกลักษณ์นะคะการแสดง
เดินทางไกลค่ะก็เลยสวย เราจะถึง
นาฏศิลป์ไทย
ได้เดือนเจ้าอย่าความลับโรงเรียนไปลง
อันนี้ฉากค่ะ เขาอนุญาตแล้วค่ะ
อันนี้ก็อยากจะโมเห็น มันต้องอันนั้นดอกไอ้ไอ้ติ๋วนาลงเรียบร้อยแล้ว
ไม่ อันนี้